สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้ง The Witcher Remake เรียกว่าทำไมผมถึงดีใจขนาดนี้ หลายคนที่ตามช่องผมมาเนี่ย ก็ผมมันจะพูดถึง The Witcher Cyberpunk ใช่ไหม พูดตามตรง The Witcher เนี่ยมันคือความทรงจำแบบเกมโปรดของผมอะเรียกว่ามันผมเข้าสู่โลกแบบเกม อาร์ พี จี แบบ Open World ถึงแม้ภาคแรกมันจะยังไม่ใช่ Open World ขนาดนั้นนะครับ แต่เรียกว่าช่วงที่แบบโน้ตบุ๊กผมยังกากๆอยู่อะผมก็อยากลองหาเกมแบบ อาร์ พี จี ที่มี story ใช่ไหมแล้วผมก็ไปได้ยินชื่อเสียง The Witcher ภาคแรก ตอนนั้นเป็นช่วงน่าจะขึ้นมหาลัยใหม่ๆมั้งที่ ตอนนั้น The Witcher สาม ยังไม่มานะครับ และผมได้ชื่อเสียงว่าแกเราเป็นเหมือนเจมส์บอนด์แห่งโลกแฟนตาซีนะครับ ก่อนนอกแกเรายอดนักเย็บนะครับ ซึ่งอ่ะผมก็ได้ลองเล่นดูในช่วงแรกก็แหละหวังเรื่อง สิบแปดบวกอย่างว่านะครับ ที่หลายคนเขาเลื่องลือกัน แต่ปรากฏว่า เฮ้ย เนื้อเรื่องแม่งเจ๋งว่ะ เนื้อเรื่องแม่งยอดเยี่ยมมาก และบรรยากาศมันดีมากๆนะครับ เรียกว่ามันคือความทรงจำที่แบบหอมหวานสำหรับผมมากๆอะเนาะ และถ้าผมเนี่ยอาจติดตาม ซี ดี Projekt Red รอ ผมรอแบบจนกว่าจะได้คอมโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ กว่าผมได้โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ก็จบมหาลัยพอดีอะโน้ตบุ๊ก ASUS อาร์ โอ จี อะมั้ง เออ ผมได้ The Witcher สอง แล้วค่อย The Witcher สาม คือผมซื้อเกมมารอไว้ก่อนเลยนะครับ ตอน Steam อะเนาะ จริงๆ ตอนภาคแรกผมยังโหลดเถื่อนอยู่นะครับ ช่วงนั้นผมยัง เออ ยังไม่ได้แบบซื้อเกม Steam ไปทางการเนาะ อ่ะ คราวนี้ก็ไถ่บาปซื้อเกมใน Steam แล้วก็นี่ซื้อกล่องมาด้วยนะครับ ไว้สะสมนะครับ แพ็กเกจสวยใช้ได้นะครับ และ ซี ดี Projekt Red เนี่ยเราก็เห็นว่าแกก็ทำชิบหายไปแล้วใน Cyberpunk ใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ยเขาก็พยายามจะไถ่บาปเขาแหละ แล้วก่อนอันนี้ไม่นานเนี่ย มันก็มีโปรเจกต์ที่แกเนี่ย เรียกว่าทำเป็น PowerPoint บอกเลยว่า เอ้ย มันจะมีอะไรบ้างนะครับ เขาวางแผนงานไปล่วงหน้าเลย แล้วเราจะเห็นว่าโปรเจกต์ The Witcher นั้นคือโคตรเยอะนะครับ คือแบบแม่เจ้ามันจะเยอะไปไหนนะครับ เนี่ย เราจะเห็นว่าโปรเจกต์ The Witcher เนี่ย มันมีตั้งสามแบบเนี่ย อย่างอะไรเนี่ย โปรเจกต์ Sirius นะครับ เป็นโปรเจกต์ The Witcher แบบใหม่คือแบบน่าจะเป็นเนี่ย มีทีมงานแค่ หกสิบ คน ก็มาโปรเจกต์ที่ไม่ใช่เกม Triple A แต่โปรเจกต์หลักจริงคือโปรเจกต์ Polaris นะครับ ที่เป็นเกม Open World ไตรภาคเลยนะครับ ที่มีทีมงาน หนึ่งร้อยสิบ คนนะครับ อันนี้น่าจะมาก่อนใครเพื่อน แล้วก็โปรเจกต์ Canis Majoris นะครับ Story Single Open World อาร์ พี จี ที่เซตใน Witcher Universe โดยไม่ได้ทำโดย ซี ดี Projekt Red แต่ทำโดยบริษัท Third Party นะครับ ก็คือบริษัทที่เหมือนเป็นบริษัท ก็ไม่ได้บอกบริษัทลูกเนาะ แต่ให้บริษัทอื่นทำที่มีทีมงานเนี่ยเคยทำ Witcher มาก่อนนะครับ แล้วในที่สุดข่าวคราวมันก็มานะครับ เมื่อ The Witcher นั้นประกาศ Remake นะครับ และอยู่ในโปรเจกต์ อันตัวนี้เลยคือโปรเจกต์ Canis Majoris นะครับ เรื่องโปรเจกต์ที่โคตรน่าสนใจมากๆนะครับ เขาบอกเลยว่า Witcher ภาคแรกประกาศ Remake ด้วย Unreal Engine ห้า นะครับ The Witcher Remake เราได้ประกาศว่าเออ The Witcher เนี่ยได้เริ่มงานสร้างขึ้นแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าคือแบบประกาศว่ากำลังสร้างเฉยๆนะ คือยังไม่บอกว่าโปรเจกต์นั้นไปถึงไหนนะครับ ดูว่าอ่ะเขาใช้ Unreal Engine ห้า โดยพัฒนาโดยสตูดิโอ Full Theory นะครับ ซึ่งคนที่เกี่ยวข้องใน Developer เนี่ยก็เคยทำ The Witcher ภาคแรกมาก่อนเมื่อนานมาแล้วเนาะ และนั่นก็ถือเป็นเรื่องดีมากที่เอาคนที่เคยทำ The Witcher มาก่อนเนี่ยคือคนทำ Original เนี่ยมาสานต่อ Remake นะครับ อ่านี่คือ Canis Majoris นะครับ ถ้าเกิดดูตามเนี่ยแสดงว่า The Witcher ภาคแรก Remake จะเป็น Open World เลยนะ The Witcher ภาคแรกนะเนี่ยต้นฉบับเนี่ยมันไม่ถึงกับเป็น Open World แค่มี quest หลัก quest รอง แต่ว่ามันก็ยังเป็นไปด่านๆอยู่เนาะมันยังไม่ถึงขั้นอิสระขนาดนั้นนะครับ แน่นอนว่าเน้นเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งตอนที่อ่านมาเนี่ยบริษัทไอ้ Full Theory เนี่ยเหมือนมีโปรเจกต์ที่เคยทำเกม ซี อาร์ พี จี มาก่อนนะครับนั่นคือ Baldur's Gate สาม แล้วก็อะไร Divinity Original Sin นะครับก็นับว่า ถ้าเกิดทำ Witcher Remake เนี่ยก็นับว่าเป็นเกมใหญ่เกมแรกของค่ายนี้นะเพราะที่ผ่านมาทำเป็นแบบ อาร์ พี จี ที่แบบมองจากข้างบนเนาะ Isometric อาร์ พี จี นะครับ แน่นอนว่าเขายังไม่ประกาศอะไรมากนอกจากแค่ว่าจะทำภาครีเมคยังไม่ได้บอกชัดเจนว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับเขาบอกเลยว่าคงใช้เวลาพักใหญ่นะครับกว่าจะมีประกาศข่าวเพิ่มเติม ซึ่งที่ประกาศเนี่ยก็คงหมายถึงแบบบอกให้นักลงทุนเพราะว่าไงซะบริษัทเกมเนี่ยมันก็ต้องมีนักลงทุนมาให้การสนับสนุนใช่ไหม ก็ต้องทำให้นักลงทุนเนี่ยมั่นใจตัวบริษัทมากขึ้นนอกจากที่เสียชื่อเสียงไปนะครับ แล้วทำไมผมถึงแบบ hype กับ The Witcher ภาคแรกโคตรๆขนาดนี้นะครับคือเผลอๆตอนนี้อาจจะมากกว่า Cyberpunk อีกนะ
Princess here.
อย่างที่บอกไป
The finest
Witcher ภาคแรกเนี่ยมันคือความทรงจำในวัย มัธยมมหาลัยของผมนะครับ คือจนถึงตอนนี้เนี่ยผมเป็นผมไม่ใช่เกมเมอร์จ๋าขนาดนั้น ผมไม่ได้ผมไม่ได้เล่นเกมออนไลน์อะไรนะครับผมเล่นแต่เกม single player และผมก็เล่นเกมกากมากเพราะฉะนั้นเกมส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมเล่นไม่ผ่านผมก็ใช้เทรลเลอร์หรือไม่ก็ cheat โปรแกรมโกงนะครับประมาณว่าเน้นเนื้อเรื่องอ่ะเน้นเสพเนื้อเรื่องเป็นหลัก ดังนั้น ภาคแรก The Witcher ภาคแรก gameplay ที่หลายคนบ่นว่ามันเล่นมึนๆมันเล่นงงๆเนี่ยผมก็เล่นได้โดยไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนักนะครับผมเสพเนื้อเรื่องกับบรรยากาศซะมากกว่านะครับ เรียกว่า gameplay เนี่ยคือส่วนผมสนใจน้อยที่สุดเวลาผมเล่นเกม single player นะ แล้ว The Witcher เนี่ยคือตอนผมสัมผัสครั้งแรกเนี่ย ในสมัยนู้นเนี่ยอย่างที่บอกคอมมันกากผมไม่เคยเล่นเกมภาพสวยมาก่อนนะครับ เรียกว่าคือมาตรฐานผมมันต่ำมากๆนะครับที่เคยเล่นเกมเนี่ยอันนั้น The Witcher ภาคแรกคือเกมที่สวยสุดที่ผมเคยเล่นในตอนนั้นทั้งที่ ปีนั้นมันก็ปี สองพันสิบสี่ สิบสาม สองพันสิบเอ็ด แล้วอะคือมันเลย Witcher ภาคแรกมาไกลโขเลยนะครับ สองพันเจ็ด สองพันแปด เนาะ แต่คือสำหรับคอมกากๆของผมเนี่ยนี่เกมภาพสวยสุดผมเล่นได้และขนาดภาคแรกที่เกมเก่าขนาดนี้มันยังกระตุกเลยนะครับ แล้วคือเนื้อเรื่องอ่ะมันเจ๋งมากอ่ะมันมีความแบบยังไงอ่ะเป็นสีเทาอ่ะหรือว่ามันคือตามคอนเซ็ปต์ของ The Witcher ไตรภาคมาตลอดนะว่าทางเลือกส่วนใหญ่เนี่ย มันแบบไม่ได้แบบขาวดำนะครับ บางทีเราก็ต้องเลือก lesser evil คือตัวที่ชั่วร้ายน้อยกว่า เพื่อเพื่อเอาชนะตัวชั่วร้ายมากกว่าอะไรแบบนั้น รวมถึงฉากมุมตอนท้ายที่ตอนแรกๆเนี่ย ตอนที่ภาษาอังกฤษผมยังไม่ได้แข็งมากเนี่ย ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าตกลงไอ ตัว Grand Master เนี่ยแจ็คอัลเดอร์ส เบิร์กเนี่ยจำชื่อไม่ได้ ทำไมมันเป็นใคร และทำไม last boss เพิ่งโผล่มาช่วงท้ายๆ โดยที่เราไม่รู้จักอะไรเขาเลยจนกระทั่งพอผมมาเล่นซ้ำเนี่ย อ๋อ บวกกับอะไรคลิป YouTube ที่เขาเฉลยว่าตกลงตัว Grand Master เป็นใครเนี่ย ก็แบบ อ๋อ โอ้โห คือแบบขนาดเกมที่ เกมแรกของ ซี ดี Projekt Red ที่พูดตามตรงว่า อ่ะ ปัจจุบันเนี่ย กราฟิกมันดูตกยุคมาก แม้แต่ในยุคเดียวกัน ในปี สองพันเจ็ด เนี่ย เรามี Crysis เรามี BioShock ใช่ไหม คือเรามีเกมที่ภาพสวยกว่า The Witcher ภาคแรกพอสมควรนะครับ แม้แต่การนำเสนอเขาใช้ Aura Engine ซึ่งปกติ Aura Engine เนี่ยมาใช้กับเกม Isometric อาร์ พี จี ซะมากกว่า อย่างเกม Neverwinter Nights มันอ่านอย่างนี้บอกว่า ก็ Neverwinter Nights นะครับ ซึ่งมันเกมมองจากด้านบนไง ซี ดี Projekt Red ที่ได้ Engine นี้จาก BioWare เนี่ยเขาก็เรียกว่าเหมือนได้ Engine มา แต่เขาก็ต้องแก้ไขโค้ดของตัว Engine แทบจะทั้งหมด เพื่อสร้างเกม อาร์ พี จี แบบปกติขึ้นมา อาร์ พี จี แบบ Third Person ใช่ไหม ดังนั้นเราก็เห็นว่า ฉาก combat เนี่ยมันก็ไม่สามารถทำแบบปกติได้ รวมถึงฉากสนทนา cutscene เนี่ยมันก็ดูโคตรจะเก้ๆกังๆนะครับ แต่ในเรื่องอ่ะมันชูโรงมากในเรื่องมันแบบ มันโดดเด่นออกมามากๆนะครับ คือนอกจาก quest หลักเนี่ย quest รองมันก็น่าสนใจไง ที่แบบเราไปเจอคนนู้นคนนี้คุยกับ เอ็น พี ซี บ้าง และตัวเกมอ่ะอย่างที่บอกมาแอบยากพอสมควร เพราะว่าบางทีมันไม่มีไกด์บอก บางทีเราก็ต้องแบบเดินไปเดินมาเอง ไม่มี fast travel ถึงแม้ map มันจะไม่ใหญ่มาก แต่เกมเนี่ย เรียกว่าเราเดินไปเดินมาที่เดิมซ้ำบ่อยมากๆบางทีแบบอ่ะไปหาคนนู้น พอเสร็จกลับมาตรงนี้ แล้วก็ต้องกลับไปหามันใหม่นะครับ เรียกว่าอาจจะเป็นข้อเสียของใครหลายคนก็ได้ที่แบบ รูปแบบ quest บางทีมันก็ดูแบบยังไงเน้นเดินซะมากกว่านะครับ จนแทบจะเกือบเป็น walking simulator ได้เลยนะครับ แต่มันก็ทำให้เราเนี่ยจดจำรายละเอียดของแผนที่ได้ทั้งหมดนะครับ และสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดในเกมนี้นะครับ เรียกว่าเผลอๆประทับใจยิ่งกว่าภาค สาม อีกนั่นคือดนตรีประกอบและ atmosphere หรือบรรยากาศของเกมนะครับ The Witcher สาม ภาคเนี่ยมีบรรยากาศที่แตกต่างกันทุกภาคนะครับ ไม่นับกราฟิกนะ atmosphere ไม่ใช่กราฟิก atmosphere คือบรรยากาศของเกม การใช้ดนตรีประกอบคลอจังหวะเอ่ยรูปแบบเรียกว่าไงงานศิลป์ของเกมอ่ะเนี่ยเรียก atmosphere นะครับ The Witcher สาม เนี่ย เพราะ map มันกว้างบรรยากาศเลยหลากหลายกว่าใช่ไหมเรามีแบบแดนสงครามอย่างเวเลน เรามีเมืองที่ ยังไงอะเหมือนกึ่งกึ่งเกือบโดนที่คออย่างโนวิกราดเรามีเมืองแดนหนาวอย่างสเกลิกาเรามีเมืองแดนร้อนที่โคตรจะเทพนิยายอย่างทูซองใช่ไหม เรียกว่าบรรยากาศมันหลากหลายกว่าใช่ไหม The Witcher สอง เจาะแนวป่าในช่วงแรกเนาะป่าฟลอสซัมนะครับแล้วก็มีช่วงแบบไปรบสงครามไปเจอกับ ดินแดนจำชื่อดินแดนไม่ได้ แล้วก็ตอนท้ายที่มีเคลียร์กับอะไร Lord of Sorceress จนเจอเกิดเรื่องร้ายๆกับเหล่าแม่มดในภาคสามมันเนาะแต่ Witcher ภาคแรกเนี่ยมันมีบรรยากาศที่แตกต่างจากสองภาคหลังโดยสิ้นเชิงนั่นคือบรรยากาศความอึมครึม บรรยากาศของเกมมันเลยดูมีความแบบยังไงเหมือนดินแดนเพิ่งผ่านสงครามมาแต่มันจะคนละแบบกับเวเลนน่ะมันดูแบบดินแดนมันดูชุ่มชื้น มันดูลึกลับดนตรีประกอบดนตรีประกอบบอกย้ำเลยว่าผมชอบดนตรีประกอบของ The Witcher ภาคแรกมากที่สุดมากกว่าภาคสามผมมีดนตรีแบบใน list หลายเพลงผมติดหูมาก River of Life เอ่ยดนตรีในไอ้ดินแดนบทที่สี่อ่ะจำชื่อดินแดนไม่ได้ แต่คือดนตรีอ่ะเกมเนี่ยดนตรีมันชูโรงมากๆนะครับผมเป็นคนที่ชอบ โอ เอส ที อยู่แล้ว Original Soundtrack ใช่ไหม The Witcher สามมันก็มีดนตรีเจ๋งๆเนาะดนตรีของ Kaer Morhen Skellige ใช่ไหมดนตรีเวลาฉากบูเล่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  หรือแบบเล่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 แต่กรณีของ The Witcher ภาคแรกเนี่ยมันจะมีความแบบ ยังไงอ่ะมันลึกลับอ่ะและผมชอบดนตรีสไตล์ The Witcher ภาคแรกมากที่สุดรองมาก็ภาคสามแต่ชอบน้อยสุดคือภาคสองนะครับ คือมันเป็น ความประทับใจที่มันไม่รู้ลืมอ่ะคือต่อให้กราฟิกมันจะดูตกยุคยังไงนะครับ gameplay มันจะงอกง่อยยังไง cutscene มันจะดูตะกุตะกะยังไงแต่บรรยากาศของเกมอ่ะมันยอดเยี่ยมมาก เผลอๆมันยอดเยี่ยมผ่านกาลเวลามาได้ถ้าเกิดใครใครแบบไม่หมายเรื่อง gameplay นะแต่คนส่วนใหญ่คิดว่าคงสนใจ gameplay ด้วยเนาะ คือแบบ อวยอ่ะพูดง่ายๆคือผมอวยภาคแรกมากๆนะครับ ผมถึงดีใจมากๆที่มันได้รับการรีเมคในยุคที่ปัจจุบันเนี่ยเรามีเกมที่รีเมคโคตรเยอะนะครับอ่ะบางเกมก็เหมาะสมเพราะเกมมันเก่ามากอย่างมาเฟียใช่ไหม อ่า อาร์ อี สอง Remake ใช่ไหม แล้วก็ อาร์ อี สี่ ที่หลายคนเห็นตัวอย่างก็เออมันก็ดูเคารพต่อ Original ใช่ไหมปี สองพัน เท่าไหร่นะสองพันสี่จะไม่ได้จะไม่ได้ว่าเกมปีอะไรนะ บวกแล้วก็มีเกมรีเมคบางเกมที่หลายคนคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องรีเมคก็ได้บอกว่าอย่าง Last of Us Part หนึ่ง หรือว่า Horizon Zero Dawn ที่มีข่าวว่ากำลังจะรีเมค เพื่อ เกมปี สองพันสิบเจ็ด มันยังไม่เก่าเลยนะ <laughs> มันยังไม่มันยังไม่เก่าสักนิดเลยนะครับเพื่อ คือยุคที่เรามีเกมรีเมคที่เราต้องการบ้างไม่ต้องการบ้าง The Witcher คือโปรเจกต์ที่หลายคนต้องการ เพราะว่าแฟนๆ Witcher ส่วนใหญ่หลายคนก็คงไม่ได้เล่นภาคแรกและคงไม่อยากจะเล่นเพราะเนื่องจาก gameplay ของมันกราฟิกของมันใช่ไหมนี่คือโอกาสดีมากที่เราจะสัมผัส The Witcher ภาคแรก ในรูปแบบ Unreal Engine ห้า และเป็น Open World สิ่งผมหวังอย่างเดียวของทางค่ายเลย Fool's Theory ก็คือให้คงบรรยากาศเอาไว้เพราะบรรยากาศของ Witcher มันมีความแตกต่างกันที่บอกไปในแต่ละภาคผมอยากให้คงความ แบบดั้งเดิมเอาไว้ เผลอๆแบบดนตรีแบบเดิมอะไปจ้างผู้ประพันธ์ดนตรีเดิมมาประพันธ์เลยนะครับ คือเนี่ยที่ผมขออย่างเงี้ยแหละ gameplay ผมไม่ได้มายมาก แต่บรรยากาศคือแบบต้องมา อันดับ หนึ่งเลยนะครับ
Radovid makes a better ruler than Foltest.
ว่าต้องคงเดิมเท่านั้นนะครับ มันคือความยอดเยี่ยมที่ไม่เสื่อมคลายในมุมมองของผมนะครับ ก็เฝ้ารอคงอีกห้าปีมั้ง <laughs> ภายในห้าปีเพราะผมเชื่อว่าแกที่แกประกาศมาเนี่ยแกคงไม่คนเล่นแบบทิ้งช่วงนานเกินไปหรอกนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าการ develop เกมเนี่ยมันน่าจะนานกว่าการทำภาพยนตร์ใช่ไหม แต่ถ้านานเกินไปอ่ะผู้ลงทุนมันก็จะเริ่มไม่เชื่อใจใช่ไหมและมันจะมีปัญหาตามมาเนาะผมคิดว่าที่แกประกาศมาเนี่ยแสดงว่าทาง Full Theory เนี่ยแกคงเริ่มแล้วแหละ เริ่มแบบอาจจะแบบทำ pre-production เขียน storyline นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคาดการณ์นะว่าเราคงเห็นภายใน ห้าหก ปี ก็อาจจะมาช่วงเวลาใกล้ๆเคียงกับ The Witcher ไตรภาคใหม่ก็ได้ เพราะที่บอกไปนี่ทำโดยสตูดิโอนอกนะครับ แค่ ซี ดี Projekt Red เนี่ยคอยดูแลแบบเหมือนโปรดิวเซอร์คอยคุมอ่ะคอยดูงานเฉยๆแค่นั้นนะครับ ก็บอกว่าโปรเจกต์ที่แกแบบประกาศมาเยอะแยะเนี่ยมันจะ work นะครับ เพราะฉะนั้นมองผมเนี่ยอ่ะผิดหวังจาก Cyberpunk มาเนี่ย แต่นี่มันคือแบบล้มครั้งแรกอ่ะผมยังแบบยังพอแบบยังพอเชื่อใจเขาอยู่ว่าเอ้ยล้มครั้งนึงเนี่ยเราลุกกลับมาใหม่ได้ ไม่เหมือนบางค่ายที่ล้มแล้วล้มอีก ล้มแล้วล้มอีกนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วท่านผู้ชมเคยเล่น The Witcher ภาคแรกหรือเปล่า ถ้าเกิดเคยเล่นก็มาคอมเมนต์กันได้ว่ารู้สึกไงกับเกมภาคแรก คือเชื่อว่ามีคนไม่ชอบแบบในแง่ gameplay กับกราฟิกเนาะ แต่นี่คือมองของผมนะครับที่แบบยังไงอะไม่ใช่คอเกมจ๋าไม่ได้เน้น gameplay อะไร ผมเน้นเสพบรรยากาศกับเนื้อเรื่องนะครับ และมันแบบ คือมันชอบอะมันเกมผมรักมากๆนะครับแฟรนไชส์ The Witcher เนี่ย ก็หวังว่าเกมใหม่มันจะมาแล้วมันประสบความสำเร็จเหมือนกับที่ผลงานที่ผ่านมาทำนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ